คุณผู้ฟังเคยได้ยินคำนี้ไหมครับ รักงานได้แต่ต้องรักตัวเองด้วย เพราะว่าต่อให้เราตายต่อหน้าเจ้านายวันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาก็หาคนใหม่มาแทนเราได้ คำนี้เนี่ยแหละครับมันทำให้ผมนึกถึงเรื่องราวนี้ที่ผมกำลังจะเล่าให้พวกคุณฟัง เพราะว่าคนที่ตายไป เขาคือคนที่รักงานมากๆ เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องของคุณคิมครับ เรื่องที่คุณคิมเล่าให้ผมฟังต่อจากนี้ มันเป็นเรื่องราวในตอนที่คุณคิมทำงานอยู่ที่ออฟฟิศเก่า ใช่แล้วครับ คุณคิมเขาเป็นพนักงานบริษัทของบริษัทสัญชาติจีนบริษัทหนึ่ง ที่บริษัทแห่งนี้ครับมีออฟฟิศอยู่ชานเมืองกรุงเทพด้วย ซึ่งก่อนที่จะเข้าเรื่องราวสำคัญครับ ผมขออธิบายเรื่องราวเกี่ยวกับบริษัทของคุณคิมนิดนึงแล้วกันนะครับ เพื่อให้คุณผู้ฟังได้เห็นภาพ แล้วก็เห็นบรรยากาศที่คุณคิมจะต้องเจอทุกวัน บริษัทจีนครับมันค่อนข้างที่จะต่างจากบริษัทไทยมากเลยครับคุณผู้ฟัง ทั้งวัฒนธรรมขององค์กร ทั้งเจ้านาย ทั้งเพื่อนร่วมงาน เรียกได้ว่าถ้าหากคนที่ไม่แข็งแกร่งจริงๆเนี่ยจะอยู่บริษัทที่เป็นแบบจีนจ๋าเหมือนกับบริษัทที่คุณคิมทำงานได้ยากมาก ผมขอหมายเหตุตรงนี้นิดนึงนะครับว่ามันไม่ได้เป็นเหมือนกันทุกบริษัทเนาะคือมันอาจจะดูธรรมดาธรรมดาสำหรับบางคนครับแต่สำหรับคนคนนั้นเนี่ยมันต้องไม่ใช่คุณคิมอย่างแน่นอนเพราะว่าบริษัทที่คุณคิมทำงานอยู่ครับเขามีหัวหน้าเป็นคนจีนมีเจ้านายเป็นคนจีนแล้วก็มีเพื่อนร่วมงานที่จะต้องประสานงานในทุกๆวันเนี่ยเป็นคนจีนด้วยเรียกได้ว่ากลายเป็นคนจีนในบริษัทเยอะมากเลยครับบริษัทนี้คุณคิมที่เป็นคนไทยเนี่ยก็เลยกลายเป็นพนักงานชนชั้น2ของบริษัทเพราะว่าภาษาหลักที่เขาใช้ก็จะเป็นภาษาจีนครับซึ่งจริงๆแล้วคุณคิมเองก็พูดจีนได้นะครับคุณผู้ฟังแต่ด้วยความที่ตัวเขาเองเป็นคนไทยครับคุณคิมก็เลยถูกปฏิบัติอย่างไทยๆอย่างเช่นบางทีวันที่คุณคิมทำงานช้าเนี่ยทำงานช้าหรือว่าทำงานพลาดเจ้านายใหญ่เขาก็จะเรียกเข้าไปด่าในห้องเลย ใช่ครับผมใช้คำไม่ผิดนะต้องใช้คำว่าด่าแล้วก็ด่าแบบเสียหายๆด้วยซึ่งไอ้การด่าแบบนี้ของคนจีนมันไม่เหมือนการด่าของคนไทยนะครับเพราะว่าพอเจ้านายเขาด่าจนจบปุ๊บมันก็จะจบตรงนั้นเลยครับมันจะไม่มีเรื่องราวหมางใจกันไม่มีการเก็บเอาเรื่องเดิมมาด่าใหม่ ซึ่งมันก็จะแตกต่างกับคนไทยครับที่ด่ากันแล้วก็จะฝังใจเคยด่ากันครั้งเดียวกลายเป็นว่าไม่ถูกกันไปตลอดกาลอะไรทำนองนั้นมันจะต่างกันโดยสิ้นเชิง แล้วในที่ทำงานของคุณคิมเนี่ยคุณคิมก็จะมีเพื่อนสนิทในแผนกคนหนึ่งที่ชื่อว่าคุณนิกครับซึ่งคุณนิกคนนี้เขาก็เป็นคนไทยเหมือนคุณคิมเนี่ยแหละซึ่งคุณนิกเองก็เป็นคนที่ต่างกับคุณคิมอย่างมากคือคุณคิมเขาเป็นคนที่จะค่อนข้างสู้คนครับเวลาเพื่อนร่วมงานคนจีนเขามาโวยวายใส่คุณคิมเองก็จะโวยวายกลับคือการทำงานกับคนจีนมันต้องเสียงดังครับคุณผู้ฟังไม่งั้นเขาจะคิดว่าเรากลัวแล้วก็คิดว่าเราหงอเพราะเขา ผู้คนไม่ดีเนี่ยเขาก็จะขยี้กันใหญ่เลยและตรงจุดนี้เนี่ยแหละครับที่คุณคิมเขาบอกว่าเขาต่างจากคุณนิกเพราะว่าคุณนิกเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยสู้คนครับคุณผู้ฟังพนักงานคนจีนที่เสียงดังๆเนี่ยเขาก็จะคอยมาข่มคุณนิกอยู่เสมอซึ่งถ้าคุณคิมอยู่ก็แล้วไปครับเพราะว่าคุณคิมจะเป็นคนเสียงดังกลับแล้วก็ปกป้องเพื่อนแต่ถ้าวันไหนคุณคิมไม่อยู่แล้วก็พนักงานที่เขานิสัยไม่ค่อยดีเขาก็จะโยนแฟ้มใส่คุณนิกบ้างทุบโต๊ะทำงานคุณนิกบ้างเพราะว่าคุณนิกสะกดคำในเอกสารผิดอะไรทำนองนั้นยิ่งคุณนิกเขามีโรคประจำตัวอยู่ด้วยครับพอเจอเรื่องพวกนี้หนักๆเข้าเนี่ยคุณคิมก็เลยคิดว่าไม่นานนักเดี๋ยวเพื่อนคนนี้เขาต้องลาออกอย่างแน่นอนแล้วหนักที่สุดคืออะไรรู้ไหมครับคือคุณนิกเนี่ยเขาโดนเจ้านายเรียกเข้าไปด่าในห้องเพราะว่าเขาทำงานพลาดจนในตอนที่คุณนิกเขาเดินกลับมาจากห้องเจ้านายเนี่ยคุณนิกเขาก็ร้องไห้ใหญ่แล้วก็เลือดกำเดาไหลนองเลยแล้วในวันนั้นที่คุณนิกเขาโดนด่าคุณนิกเขาก็จำเป็นจะต้องอยู่แก้งานคนเดียวที่ออฟฟิศจนดึกครับแล้วในวันนั้นคุณคิมเองก็ดันมีธุระสำคัญที่จะต้องกลับบ้านไปเคลียร์ด้วยคุณคิมก็เลยอยู่รอคุณนิกเคลียร์งานไม่ได้ในวันนั้นคุณคิมก็เลยขอตัวคุณนิกกลับบ้านก่อนโดยที่ภาพสุดท้ายที่คุณคิมเห็นก็คือ คุณนิกเขากำลังเอาทิชชู่อุดรูจมูกข้างหนึ่งเพื่อหยุดเลือดกำเดาครับและมือทั้งสองข้างของเขาก็พยายามพิมพ์งานให้เสร็จโดยที่น้ำตาของคุณนิกก็ไหลลงมาอาบแก้มเพราะว่าความเครียดคุณนิกเขานั่งจ้องคอมอยู่คนเดียวท่ามกลางความมืดในออฟฟิศ แล้วในตอนเช้าที่คุณคิมมาทำงานตัวเขาก็ว่าครับว่าทำไมวันนี้ที่ชั้นล่างของออฟฟิศเนี่ยมันมีคนเยอะจังมันมีคนมุงอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยโดยที่พอมองไปมองมาเขาก็เห็นว่ามันมีแต่พนักงานในออฟฟิศของตัวเองทั้งนั้นเลยนี่นา มีแต่พนักงานคนจีนในบริษัทคุณคิมเต็มไปหมดเลยครับซึ่งพอคุณคิมถามเพื่อนพนักงานไปว่าเกิดอะไรขึ้นเพื่อนพนักงานที่เป็นคนจีนเขาก็ตอบกลับมาว่าที่ออฟฟิศของเราตอนนี้ มันมีคนตาย ในตอนนั้นคุณคิมเองก็รีบยกหูโทรศัพท์โทรหาคุณนิกเลยครับโทรยังไงก็ไม่ติดครับมันเหมือนกับว่าเพื่อนเขาปิดเครื่องแต่ด้วยความอยากรู้ของคุณคิมเนี่ยแหละตัวเขาก็เลยไปชะโงกหัวดูที่ลิฟต์ชั้นล่างซึ่งคุณคิมเขาก็เห็นว่าที่หน้าประตูลิฟต์มันมีป้ายระวังลื่นกั้นอยู่และที่ประตูลิฟต์มันก็มีเทปสีเหลืองๆของตำรวจแปะเอาไว้อยู่ด้วย ด้วยความที่คุณคิมเองก็ไม่รู้จะทำยังไงต่อดีครับตัวเขาก็ได้แต่ยืนรออยู่ที่หน้าล็อบบี้ตามพนักงานคนอื่นเพราะว่าเจ้านายสั่งห้ามทุกคนขึ้นออฟฟิศในตอนนี้ แล้วไม่นานหลังจากนั้นครับพอตำรวจเขานำร่างผู้เสียชีวิตลงมาจากออฟฟิศ ในตอนนั้นคุณคิมเองก็เพิ่งรู้ครับว่าคนที่เสียชีวิตเนี่ยก็คือคุณนิกเพื่อนตัวเอง ที่รู้นี่ไม่ได้เห็นศพนะครับที่คุณคิมรู้มันเป็นเพราะว่าตำรวจเขาลงมาตามคุณคิมให้ไปสอบปากคำสรุปแล้วก็คือในตอนเช้าครับแม่บ้านเขาก็ขึ้นไปทำความสะอาดออฟฟิศตามปกติเหมือนทุกวันเนี่ยแหละ แต่พอแม่บ้านเขาเปิดประตูออฟฟิศเข้าไปแม่บ้านเขาก็เห็นครับว่าคุณนิกเขานอนฟุบอยู่ที่โต๊ะทำงาน แต่พอแม่บ้านเขาเดินเข้าไปใกล้ๆแม่บ้านเขาก็เห็นว่าตรงโต๊ะทำงานของคุณนิก มีเลือดไหลนองเต็มโต๊ะไปหมดเลย ซึ่งหลังจากที่ตำรวจเขาสอบปากคำคุณคิมแล้วทางครอบครัวของคุณนิกเขาก็ไม่ได้ติดใจอะไรนะครับผลมันบอกว่าคุณนิกไม่ได้ปลิดชีพตัวเองแล้วก็ไม่ได้โดนใครทำร้ายด้วยครับ ที่คุณนิกเขาเสียมันเป็นเพราะว่าเขาทำงานหนักจนเส้นเลือดในสมองแตกแล้วก็ช็อกไปเลยแถมโลหิตสีแดงที่ไหลออกมาจนท่วมโต๊ะเนี่ยทางตำรวจเขาสันนิษฐานว่าตอนแรกมันก็น่าจะเป็นแค่เลือดกำเดาเนี่ยแหละแต่พอเส้นเลือดในสมองแตกเลือดกำเดามันก็เลยไหลไม่หยุด มันเหมือนกับว่าเรื่องนี้จะจบลงด้วยดีใช่ไหมล่ะครับคุณผู้ฟังมันมีแค่คนตายคนเดียวเอง แต่เปล่าเลยครับเรื่องหลอนมันเริ่มต้นหลังจากนี้ต่างหาก เพราะว่าในช่วงเย็นวันหนึ่งในตอนที่คุณคิมกำลังเลิกงานตัวเขาได้เหลือไปเห็นครับว่าที่คอมเก่าของคุณนิกที่โต๊ะทำงานข้างๆเนี่ยที่คอมมันมีไฟกระพริบอยู่ที่ปุ่ม power มันเหมือนกับว่ามีคนมาเปิดคอมแล้วก็มาเสียบชาร์จเอาไว้เพื่อที่จะเอาไฟล์งานแล้วก็ลืมปิดเครื่องครับ แล้วพอคุณคิมเห็นว่าคอมมันยังถูกเปิดอยู่ตัวเขาก็เลยงัดจอโน้ตบุ๊กเครื่องนั้นขึ้นมาแล้วก็เจอรูปคุณนิกเป็นรูปหน้าจอ ในตอนที่เห็นเนี่ยตัวเขาก็สะดุ้งเลยนะครับยอมรับตรงๆครับว่าตัวคุณคิมเองก็ตกใจ ซึ่งพอคุณคิมเลื่อนเมาส์ไปเพื่อจะปิดคอมเคอร์เซอร์เมาส์มันดันเลื่อนไม่ไปซะอย่างนั้น มันเหมือนกับว่าเมาส์มันไม่ทำงานครับแล้วมันก็แปลกมากนะครับคุณผู้ฟังเพราะว่าพอคุณคิมขยับเคอร์เซอร์เมาส์แล้วมันไม่ไปคอมมันก็ค้างแล้วก็เปิดไฟล์มั่วๆรัวๆเลยเหมือนกับว่ามันเด้งโปรแกรมอะไรก็ไม่รู้ที่รันอยู่ขึ้นมาเองรัวๆๆๆจนจอมันดับไป ซึ่งพอจอมันดับจนหน้าจอมันดำสนิทมันก็เลยทำให้คุณคิมเนี่ยเห็นเงาสะท้อนในจอว่าที่ด้านหลังของตัวเขาตอนนี้ครับมันมีร่างของผู้ชายอ้วนๆคนหนึ่งใส่เสื้อเชิ้ตแขนยาวสีขาวผูกเนคไทอย่างเรียบร้อย และคนคนนั้นก็กำลังยืนจ้องคุณคิมอยู่ที่ด้านหลัง ในตอนนั้นคุณคิมเองรีบหันหลังกลับไปดูทันทีปรากฏว่าพอคุณคิมหันไปที่ด้านหลังมันก็ดันมีแต่ต้นพลูด่างแห้งๆที่คุณนิกเขาเลี้ยงเอาไว้ ซึ่งไอ้เงาสะท้อนเมื่อกี้ที่คุณคิมเห็นเนี่ยมันคือร่างของคุณนิกเพื่อนเขาอย่างแน่นอนครับเพราะว่าคุณคิมจำได้ดีคนที่อ้วนแล้วก็แต่งตัวเรียบร้อยแบบนี้ทั้งบริษัทมันมีแค่เพื่อนคุณคิมคนนี้คนเดียวเท่านั้นซึ่งคุณคิมในตอนนั้นก็กลัวมากเลยนะครับรีบหยิบกระเป๋าแล้วก็สแกนบัตรกลับบ้านทันทีและพอตัวเขาเองมานั่งคิดดีๆแล้วครับคือพอมีสติกลับมาอีกครั้งคุณคิมเองก็เลยมาคิดได้คิดว่าทำไมตัวเองต้องกลัวด้วยในเมื่อสิ่งที่เห็นเนี่ยมันก็คือเพื่อนรักของตัวเองแถมตัวคุณคิมเองก็ไม่เคยแกล้งคุณนิกเหมือนพนักงานคนอื่นเลยด้วยซ้ำ แต่ถึงจะพูดแบบนั้นก็เถอะครับ ผีนะครับคุณผู้ฟังเป็นใครใครก็กลัว แล้วทีนี้มันมีอยู่วันหนึ่งครับวันนั้นมันเป็นวันที่คุณคิมโดนเจ้านายด่าเรื่องงานอีกเช่นเคยตัวเขาก็เลยมีความจำเป็นที่จะต้องอยู่ทำงานที่ออฟฟิศจนดึกคนเดียวรู้สึกว่าตอนนั้นมันจะเวลาแค่ประมาณทุ่มเศษๆเท่านั้นครับซึ่งในออฟฟิศตอนนั้นเนี่ยก็ไม่มีพนักงานเหลืออยู่แล้วพอหัวหน้ากลับปุ๊บลูกน้องชาวจีนก็กลับตามทันทีส่วนลูกน้องชาวไทยที่เป็นพนักงานชนชั้น2อย่างคุณคิมเนี่ยก็ต้องทำ OT แถมไม่ได้เงินค่า OT อีกต่างหาก แล้วพอคุณคิมทำงานเสร็จครับตัวเขาก็ปิดประตูออฟฟิศแล้วก็กดลิฟต์ลงไปที่ชั้นล่างซึ่งพอคุณคิมลงมาถึงชั้นล่างของตึกตัวเขาดันเพิ่งนึกขึ้นได้ครับว่าตัวเขาลืมสายชาร์จ iPad อยู่ที่โต๊ะทำงานคุณคิมก็เลยมีความจำเป็นจะต้องเดินย้อนกลับไปเอาสายชาร์จบนออฟฟิศอีกครั้ง ซึ่งในขณะที่คุณคิมกำลังเดินไปที่ลิฟต์ลิฟต์มันก็ดันเปิดขึ้นมาพอดีเลยคือมันเหมือนกับว่ามีคนกดลิฟต์เอาไว้ครับแต่ว่าคนกดเนี่ยเขาไม่ได้รอลิฟต์แล้วก็เดินจากไปก่อน ซึ่งถ้าแค่ลิฟต์มันเปิดเองเนี่ยตัวคุณคิมเองไม่ได้คิดมากครับแต่ว่าพอเขาเข้าไปในลิฟต์และกำลังจะกดลิฟต์ไปที่ชั้น6ของออฟฟิศตัวเองยังไม่ทันจะกดเลยนะครับไฟลิฟต์ที่ชั้น6เนี่ยมันก็ดันติดขึ้นมาเองมันติดขึ้นมาเองเพียงแค่คุณคิมเอามือไปสัมผัสเบาๆตัวเขายังไม่ทันจะออกแรงที่นิ้วเลยครับในตอนนั้นคุณคิมเองก็ตกใจนะครับแต่ว่าคุณคิมดันคิดเข้าข้างตัวเองว่าตัวเองเนี่ยแหละเป็นคนกดทั้งๆที่คุณคิมเขารู้ตัวดีครับว่าตัวเขายังไม่ทันจะออกแรงกดเลยลิฟต์มันเปิดเองแล้วก็กดไฟที่ชั้น6เอง แล้วในตอนที่คุณคิมขึ้นไปหยิบสายชาร์จที่หน้าโต๊ะทำงานครับคุณคิมก็ดันได้ยินเสียงเครื่องถ่ายเอกสารที่โต๊ะทำงานเก่าของคุณนิกเพื่อนตัวเองเครื่องมันกำลังถ่ายอะไรสักอย่างคือเครื่องถ่ายเครื่องนี้มันไม่ค่อยดีอยู่แล้วครับคุณผู้ฟังมันเสียบ่อยแล้วก็รวนบ่อยบางทีเนี่ยเครื่องมันก็ถ่ายตัวมันเองถ่ายออกมาเป็นกระดาษเปล่าๆเนี่ยแหละ แล้วในตอนที่คุณคิมหันหน้าไปดูที่เครื่องตัวเขาก็ดันเหลือบไปมองเห็นว่าที่โน้ตบุ๊กเครื่องเก่าของคุณนิกตอนนี้มันดันมีไฟ power ติดอยู่อีกแล้วเหมือนกับว่ามันมีคนมาเปิดคอมเอางานแล้วก็ไม่ได้ปิดครับเหมือนกับว่าคนคนนั้นเขาแค่พับจอเอาไว้เฉยๆ แล้วที่มันเป็นแบบนั้นก็เพราะว่าตั้งแต่คุณนิกตายไปครับพนักงานจากหลายแผนกเนี่ยก็จำเป็นจะต้องมาเปิดโน้ตบุ๊กคุณนิกเองเพื่อเอาไฟล์งานของตัวเองที่เคยประสานงานเอาไว้คือต่างคนต่างทำงานของตัวเองครับโดยที่เขาจะไม่ไหว้วานใครเลยคือมันเป็นการทำงานสไตล์คนจีนครับคุณผู้ฟังคือเขาจะทำด้วยตัวเอง แล้วพอคุณคิมเห็นว่าโน้ตบุ๊กมันเปิดอยู่คุณคิมก็เลยงัดจอขึ้นมาเพื่อที่จะปิดคอมให้เรียบร้อย แล้วในจังหวะที่คุณคิมงัดจอขึ้นมาเนี่ยแหละครับคีย์บอร์ดมันก็ลั่นทำให้คีย์บอร์ดมันพิมพ์ข้อความใส่หน้ากล่องอีเมลที่ถูกเปิดค้างเอาไว้ข้อความที่คีย์บอร์ดมันลั่นเนี่ยมันเป็นคำพิมพ์ภาษาไทยมั่วๆนะครับแต่ว่ามันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งมันจะมีช่องว่างเหมือนกับว่าคีย์บอร์ดมันเว้นวรรค และข้อความในช่วงที่คีย์บอร์ดมันเว้นวรรคนั่นแหละมันดันพิมพ์เป็นข้อความภาษาไทยที่อ่านได้เป็นคำว่าขอบคุณ พอคุณคิมอ่านคำว่าขอบคุณที่หน้าจอออกเสียงปุ๊บตัวเขาก็ตกใจใหญ่เลยครับเพราะว่าหน้าจอเนี่ยมันกระพริบดังปึ๊บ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 ไฟหน้าจอมันก็สลับไปสลับมาระหว่างคำว่าขอบคุณกับภาพหน้าจอที่เป็นหน้าคุณนิกเพื่อนคุณคิม หน้าจอมันกระพริบรัวๆๆๆๆๆจนคุณคิมตกใจแล้วก็รีบพับจอลงมาเหมือนเดิมทันทีในตอนนั้นตัวเขาเองกลัวมากนะครับและคุณคิมก็สามารถรับรู้ได้ว่าเพื่อนตัวเองเนี่ยกำลังอยู่ตรงนี้อยู่ในออฟฟิศแห่งนี้ที่เพื่อนเขาเคยทำงานอยู่ในตอนนั้นคุณคิมก็เลยกลั้นใจพูดออกไปเสียงดังกลางออฟฟิศ นิก กูรู้แล้วว่ามึงยังอยู่ที่นี่ ไม่ต้องบอกกูแล้วก็ได้ ซึ่งพอสิ้นเสียงคำพูดของคุณคิมเครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งสองอย่างมันก็ดับลงทันที คุณคิมในวันนั้นก็เลยมั่นใจมากๆเลยครับว่าสิ่งที่ตัวเขาเจอเนี่ยคือวิญญาณของคุณนิกเพื่อนตัวเองแล้วจากเรื่องราวที่คุณคิมเล่าให้ผมฟังนี้ครับคุณผู้ฟังคงคิดว่าเรื่องทุกอย่างเนี่ยมันคงจะจบลงด้วยดีแล้วใช่ไหมครับ เปล่าเลยครับเพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยคุณคิมเนี่ยแหละเป็นคนที่ดูปกติที่สุดในออฟฟิศแล้วครับเพราะว่าคุณคิมไม่เคยเจอเรื่องราวอะไรแปลกๆในออฟฟิศเลยตั้งแต่วันนั้นแต่ว่าพนักงานคนอื่นๆเนี่ยสิครับต่างคนต่างไม่อยากจะเดินผ่านโต๊ะคุณนิกเลยโดยที่คุณคิมก็จะได้ยินคำพูดติดปากของพนักงานคนจีนเสมอครับคือพวกเขาพูดกันเป็นภาษาจีนครับแต่ว่ามันสามารถแปลเป็นไทยได้ว่า ผีไอ้อ้วนเพื่อนมึง ใช่แล้วครับคุณผู้ฟังพนักงานในออฟฟิศเนี่ยเขาเจอผีคุณนิกเพื่อนรักคุณคิมเหมือนกันซึ่งคุณคิมเองก็เคยได้ยินมานะครับว่าหลังจากที่คุณนิกเสียชีวิตคาโต๊ะทำงานมันก็ไม่มีพนักงานคนไหนอยากจะทำงานล่วงเวลาเลยครับ แล้วคุณคิมก็เคยได้ยินมาครับว่ามันเคยมีพนักงานคนหนึ่งที่ทำงานแล้วกลับค่ำคนเดียวซึ่งในตอนที่พนักงานคนนั้นเขาเดินออกมาจากห้องทำงานจากแผนกอื่นตัวเขาดันเห็นครับว่าที่โต๊ะทำงานเก่าของคุณนิกเนี่ยมีคนกำลังนั่งทำงานอยู่ ซึ่งพอพนักงานคนนั้นเขาเดินผ่านจนเห็นหน้าของคนคนนั้นมันดันปรากฏว่าคนคนนั้นที่กำลังนั่งทำงานอยู่มันคือคุณนิกซึ่งคุณนิกก็กำลังนั่งทำงานอยู่ที่โต๊ะทำงานของตัวเองเขานั่งตาลอยแล้วก็เลือดกำเดาไหลเยิ้มต่อหน้าต่อตาพนักงานคนนั้นเลย และนี่แหละครับมันก็คือเหตุผลที่พนักงานคนจีนเขากลัวกันทั้งออฟฟิศซึ่งพอหลังจากที่มันมีคนพูดกันปากต่อปากเยอะเข้าเยอะเข้าเรื่องผีของคุณนิกเพื่อนคุณคิมมันก็ได้ยินถึงหูเจ้านายเลยถึงขนาดที่เจ้านายเขานิมนต์พระจีนมาสวดส่งวิญญาณให้เลยครับแต่จริงๆแล้วมันก็ไม่เป็นผลหรอกครับคุณผู้ฟังเพราะว่าหลังจากนั้นที่โต๊ะทำงานคุณนิกมันก็ชอบมีเสียงคีย์บอร์ดดังลั่นคือคีย์บอร์ดมันลั่นเองครับแถมคีย์บอร์ดอันนั้นเนี่ยมันก็เป็นคีย์บอร์ดที่คุณนิกเคยใช้ด้วยคือมันมีเรื่องราวแปลกๆเกิดขึ้นเยอะจนถึงขั้น IT Support ของบริษัทคุณคิมเนี่ยเขาถ่ายโอนงานทั้งหมดจากคอมเครื่องเก่าของคุณนิกแล้วก็เอาโน้ตบุ๊กเครื่องเก่าของคุณนิกเครื่องนั้นไปเขียนรายงานว่าเป็นของชำรุดแล้วก็เก็บเข้ากรุไปเลย แล้วเรื่องที่น่าเศร้าอีกอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหมครับคือเจ้านายของคุณคิมเรียกคุณคิมเข้าไปถามคุณคิมว่าญาติของคุณนิกเนี่ยยังอยากจะมาทำพิธีอยู่ไหมถ้าอยากก็ให้มาได้เลย ซึ่งในตอนที่คุณคิมได้ยินคำถามนี้จากเจ้านายตัวเขาเองก็งงๆเหมือนกันนะครับแต่คุณคิมก็มาหายงงในตอนที่ตัวเขาเองไปถามผู้จัดการผู้จัดการเขาเล่าให้ฟังว่าตอนที่คุณนิกเขาเสียใหม่ๆทางญาติของคุณนิกครับเขาติดต่อเข้ามาที่บริษัทแล้วก็ตั้งใจจะมาขออนุญาตทำพิธีเชิญดวงวิญญาณที่ออฟฟิศแต่ว่าเจ้านายเขาไม่ยอมให้มาครับเพราะว่าเจ้านายเขากลัวคนนอกมาป้วนเปี้ยนที่ออฟฟิศตัวเอง แต่หลังจากที่เจ้านายเขาเห็นพนักงานตัวเองเจอผีหลอกเข้าบ่อยๆจนไม่มีใครทำงานเลิกค่ำทีนี้เจ้านายเขาก็เลยอยากให้ญาติคุณนิกมาทำพิธีที่ออฟฟิศเผื่อเรื่องผีของคุณนิกจะได้หมดไปจากออฟฟิศของตัวเอง ซึ่งพอเวลามันผ่านไปครับแล้วพอญาติคุณนิกเขามาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณตามความเชื่อของบ้านเขาจริงๆเนี่ยเรื่องผีคุณนิกในออฟฟิศมันก็ซาลงไปเลยครับคุณผู้ฟังเพราะว่าหลังจากนั้นคุณคิมเองก็ถูกย้ายโต๊ะทำงานครับย้ายไปอยู่อีกมุมนึงซึ่งไอ้มุมเดิมที่เป็นโต๊ะทำงานของคุณคิมกับคุณนิกเนี่ยเจ้านายเขาก็บูชาเจ้าแม่กวนอิมมาวางแทนกลายเป็นว่าที่กลางออฟฟิศมีรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมองค์ใหญ่องค์เบ้อเร่ออยู่กลางออฟฟิศเลยครับเหมือนกับว่าเป็นการตั้งแก้เคล็ดครับตั้งอยู่ตรงตำแหน่งโต๊ะคุณนิกเก่าโต๊ะที่คนเจอผีบ่อยๆตรงนั้นนั่นแหละ แล้วจนท้ายที่สุดครับหลังจากที่คุณนิกเสียคุณคิมก็ทำงานที่นั่นได้อยู่อีกประมาณปีเดียวเท่านั้นหลังจากนั้นคุณคิมก็ลาออกไปทำงานบริษัทต่างชาติเหมือนกันครับแต่ว่าเป็นบริษัทของคนไต้หวันซึ่งที่นั่นมันก็แฮปปี้ดีครับคุณผู้ฟังอย่างน้อยก็ดีกว่าที่เก่านั่นแหละ แล้วเรื่องราวของคุณนิกเพื่อนคุณคิมหลังจากนั้นคุณคิมเองก็ไม่เคยลืมเลยนะครับหากเขามีโอกาสได้ทำบุญคุณคิมก็จะทำบุญโดยที่เอ่ยชื่อคุณนิกอยู่เสมอและก็หวังว่าคุณนิกจะได้รับบุญที่ตัวเขาได้ทำไปให้ด้วย ตอนผมได้อ่านเรื่องราวนี้มันก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้าเหมือนกันนะครับคุณผู้ฟังคิดสภาพว่าเป็นตัวเราเองที่เราต้องมาอยู่ในจุดเดียวกันกับคุณนิกเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะอึดอัดน่าดูนะในสมัยเด็กคุณอาจจะเคยผ่านมาครับหรืออาจจะเคยเห็นเรื่องราวของเด็กที่โดนบูลลี่ในโรงเรียนนั่นแหละครับผมคิดว่ามันคล้ายกันนะการที่เราโตมาแล้วทำงานแล้วเราไม่มีปากเสียงเลยเนี่ยการที่เราไม่มีเขี้ยวเล็บเลยมันทำให้เราอยู่ยากครับคุณผู้ฟังอย่างน้อยที่สุดเลยคนที่เขานิสัยไม่ค่อยดีเนาะคนที่ไม่ดีไม่ดีเนี่ยเขาก็จะจ้องคอยเอาเปรียบเราการที่เราโชว์เขี้ยวเล็บให้เขาเห็นเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเราจะทำร้ายเขาหรือว่าเอาเปรียบเขานะครับประมาณว่าเราโชว์ให้เขาดูว่าเขามาเนี่ยเราก็มีของเหมือนกันปกป้องตัวเองนั่นแหละครับคือคำตอบที่ง่ายที่สุดอย่างน้อยที่สุดก็คือใครเขามาเบียดเราเราก็กระทุ้งกลับไปบ้างครับให้เขารู้ว่าเราเองก็ไม่ยอมเหมือนกันนั่นแหละครับมันคือภูมิคุ้มกันในออฟฟิศเนาะภูมิคุ้มกันในชีวิตวัยทำงานมันปฏิเสธไม่ได้ครับเวลาเราทำงานกับคนหมู่มากเนี่ยเราต้องเจออะไรพวกนี้อยู่แล้วการกดขี่ข่มเหงเป็นเรื่องธรรมดาครับมันอยู่ที่เราจะจัดการยังไง ยิ่งในตำแหน่งงานของคุณนิกแล้วก็คุณคิมเนี่ยต้องบอกว่าเราไปอยู่บริษัทคนจีนเนาะแล้วในนั้นเนี่ยก็มีแต่คนจีนทั้งนั้นเลยผมเข้าใจนะคำที่คุณคิมบอกว่าเราเป็นพนักงานชนชั้น2คือคนจีนเขาก็จะคุยกับคนจีนด้วยกันแล้วก็คุยภาษาหลักในที่ทำงานเป็นภาษาจีนครับแล้วคนจีนเนี่ยผมเคยเจออยู่ครั้งหนึ่งคนที่ผมประสานงานด้วยแล้วก็ร่วมด้วยเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะพูดจาเสียงดังครับพูดจาโหวกเวกโวยวายมันต่างกับคนไทยมากๆครับที่เราคุยกันด้วยน้ำเสียงปกติเนาะคือเขาเสียงดังแล้วก็หน้าตาออกแถมร่างกายเขาก็ออกเหมือนกันครับชี้มือชี้ไม้ชี้นิ้วเอาเท้าชี้อะไรอย่างนี้มันดูแล้วอาจจะแปลกสำหรับคนที่ไม่เคยทำงานกับคนจีนครับคุณผู้ฟังอาจจะเรียนรู้ครับว่ามันเป็นปกติของเขามันเป็นวัฒนธรรมในการทำงานของเขาคือเขาจริงจังแล้วก็ตรงไปตรงมาในการทำงาน ต้องบอกว่าเรื่องราวของวิญญาณคุณนิกก็น่าสงสารเหมือนกันนะด้วยความที่เราเป็นคนไทยครับเราอาจจะเคยชินเนาะกับการที่คนจากไปก่อนวัยอันควรเขาจะมีพิธีเชิญดวงวิญญาณครับตรงจุดนั้นนั่นแหละครับผมคิดว่ามันเป็นจุดที่ทำให้คุณนิกไปไหนไม่ได้คือดวงวิญญาณเขาเชื่ออย่างนั้นแล้วทางครอบครัวของคุณนิกเนี่ยก็เคยติดต่อบริษัทมาแล้วครั้งหนึ่งออกมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณครับแต่ว่าเจ้านายที่เขาเป็นคนจีนเนี่ยเขาไม่เข้าใจเขาไม่อนุญาตเรื่องการเชิญดวงวิญญาณก็เลยปัดตกไปกลายเป็นว่าพอวิญญาณเขาไปไหนไม่ได้ครับเขาก็ต้องแสดงตัวภายหลังเนี่ยเจ้านายเขาก็เลยอนุญาตให้ครอบครัวของคุณนิกเข้ามาทำพิธีไปและหลังจากนั้นเรื่องราวก็จบลงโดยที่เจ้านายเขานิมนต์พระแม่กวนอิมองค์ใหญ่ๆมาตั้งอยู่โต๊ะทำงานคุณนิก และคุณผู้ฟังล่ะครับคุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ของคุณคิมตัวคุณเองคิดว่าการที่คุณนิกไปไหนไม่ได้เนี่ยมันเป็นเพราะว่าเขาไม่ได้เชิญดวงวิญญาณจริงๆอย่างที่ผมพูดหรือเปล่าคุณคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ลงที่ด้านล่างได้เลยนะครับผมและทีมงานจะตอบคุณทุกข้อความอย่างแน่นอนและคุณผู้ฟังสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆนะครับเพียงแค่คุณกดไลค์คลิปวิดีโอนี้หรือกดแชร์ไปที่ไหนก็ได้สักที่ที่คุณต้องการหรือจะสมัครสมาชิกกับทางช่องก็ได้ครับเพราะว่าถ้าหากคุณเป็นสมาชิกทุกการคอมเมนต์ของคุณจะมีรูปคุณลุงหัวล้านต่ออยู่ท้ายชื่อด้วยแถมชื่อของคุณยังจะปรากฏอยู่ในทุกคลิปวิดีโอตลอดเดือนนี้เลย สำหรับวันนี้ครับผมขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบไว้เจอกันใหม่กับ108เรื่องหลอนใน episode หน้า ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ดีนะครับ